ว่าเราจะเป็นรายการสดไม่สามารถขึ้นได้แต่ก็พูดไว้งั้นแหละนะฮะว่าการบูจี้บูจี้รู้จักบูจี้ไหม <laughs> เป็นคำที่ฟังดูแอบไพเราะใช่ไหมการซ้ำเติมเพื่อนเป็นสิ่งไม่ดีนะฮะก็อย่างที่เคยได้ยินกันนั่นแหละนะว่าอะไรนะคนล้มอย่าข้ามเนาะ
มี
ให้ซ้ำเติมเลย <laughs> ไม่ใช่
ให้หัวเราะ <laughs>
<laughs> ระหว่างอะไรทำไมเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยก็ว่าทำไมหลังไม่ได้ <laughs> พูดเล่นนะคุณผู้ชมอย่าหาทำตามนะฮะคนล้มอย่าข้ามนะไม่ใช่คนล้มอย่าข้ามแล้วไปซ้ำเติมไม่ใช่นะไปกระทืบเลยไม่ใช่นะอย่าทำแบบนั้นนะอันนั้นไม่ดีนะฮะตัวอย่างที่ไม่ดีนะ คนล้มเนี่ยอย่าข้ามเราควรที่จะช่วยเหลือเขานั่นเองนะฮะเนื่องจากว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคมนะฮะโอ้โหตามที่อริสโตเติลได้กล่าวเอาไว้เลยนะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะเราจำเป็นจะต้องอยู่อาศัยซึ่งกันและกัน อยู่อาศัยซึ่งกันและกันอยู่อาศัยร่วมกันและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะเราจำเป็นจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วประเด็นคือไอ้รูเมื่อกี้มันหายไปไหน